รอบที่แล้วเป็นไงนะ รอบที่แล้วก็ตกบักกี้เย็บสิบสองเข็ม
แล้วเป็นไงอาการ
มันก็บอกว่าอาการดีปกติ
อาจจะเล็กๆน้อยๆนะแต่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยใหม่
คิดว่าไหวไหม
ไม่
เหลืออีกบานเลยครับข้างใน
ข้างในน้ำมันตันนะคะพี่
อันนี้คืออะไรพี่
ตอนนี้นะเรากำลังจะเข้าไปพื้นที่ที่มีสุ่มเสี่ยงนะครับ
แล้วเรามีทางอื่นอีกไหมคะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนครับผมทางนี้คือมันท่วมหนักเราต้องขึ้นรถบรรทุกไปอีกทางหนึ่งครับ
น้ำท่วม
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ขึ้นรถบรรทุกไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไหวไหมเนี่ย
ไหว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 
สู้สู้
ท่านใดที่ลืมแล็ปท็อปไว้บน
มันหนักขึ้นเนี่ย
โกโก้